สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเราครับ มาอยู่กับหน่วยที่หนึ่งครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ อยู่กับผู้จัดการเปิ้ลครับ แล้วก็เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม และฝั่งนี้ทางด้านนู้นก็เจ้าแคทสามหนึ่งสอง ดีครับ มาอยู่ด้วยกันครับวันนี้ เพิ่งได้เข้ามากันครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนถล่มอย่างหนักครับ หนักมากๆครับ เมื่อวานเราบอกว่าถ้าฝนไม่ถล่มวันนี้น่าจะจบครับ แต่และแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างหวังครับผมเพราะว่าครับ นี่ครับผมเนาะ เรื่องของ การทำงานครับเมื่อวานก็ไม่ได้ทำครับทำแค่ครึ่งวันเนาะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของฝนครับ เราทำงานไม่ได้ครับผมเนาะ ก็เลย ฮะ นี่ครับผู้จัดการเราเมื่อวานจะร้องไห้ครับวันนี้เห็นพี่ชายมาดีใจอีกแล้วครับ เปลี่ยนครับดีใจอีกแล้วครับผมเนี่ยอยู่ยังกับหมูกับหมาครับทุเรทุเลครับผมเนาะเละตุ้มเป๊ะครับ เนี่ยอยู่กลางทุ่งมีกาแฟเบอร์ดี้เป็นกระป๋องกินครับ ผมอยู่ในเมืองผมยังไม่มีกินเลยครับผมนี่ฮะ หาว่าตัวเองลำบากลำบากครับ ผมหอบกับข้าวมาทั้งวันครับหอบมาทั้งไข่ทั้งเนื้อ อุดมสมบูรณ์ครับผม ทำงานโอ้นี่ฮะเหลืออีกนิดเดียวครับเหลือประมาณแค่วันนี้น่าจบครับ clearing ด้านในครับ clearing ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ clearing ตรงเบิร์นไปดึงตรงไหนที่ไม่เสมอหรือตรงไหนที่สูงกว่าแนวหรือกว่าระดับก็ เดินเข้าไปก็น่าจะจบแล้วครับนะฮะ เหลือเล็กน้อยครับกับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ ทีมงานพวกเราครับนะ โอ้ สวยงามครับสวยงามครับ วันนี้ก็ เอาให้จบครับวันนี้เอาให้จบครับ พรุ่งนี้ก็ได้เคลียร์ ฝนไม่ตกครับวันนี้ขอ สักวันหนึ่งครับถ้าไม่ตกครับพรุ่งนี้เราจะเคลียร์กองดินตรงนี้ครับแล้วก็ปรับพื้นที่ก็จบครับจะได้ย้ายที่ทำการไปอยู่บ่อที่บ้าน อ่าอะไรยังไงฮะ บ้านหนองบัวครับเนาะพื้นที่ของเราบ่ออีกบ่อหนึ่งครับ ไม่ไกลจากนี้ฮะประมาณห้าหกกิโลครับก็ถึงครับ นะ ตรงนั้นก็ ทรหดเหลือเกินครับ ดึงน้ำขึ้นแล้วก็ไม่วายที่จะ ฝนตกเข้ามาครับน้ำท่วมอีกครับ เนี่ย ให้ดูความลำเค็ญความลำบากครับความยากลำบากในการทำงานหน้าฝนของพวกเราครับเนาะเนี่ยน้ำท่าเต็มทุ่งน้องทุ่งนาครับเนาะ เนี่ยผู้จัดการเราก็ บ่นทั้งวัน เนี่ย คือไม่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 ได้ล้างขาครับเอาไว้ถ่ายโชว์ครับ เอาไว้ถ่ายโชว์พี่ว่าตัวเองเนี่ยอยู่แบบลำบากครับเนาะ แต่แดดอย่างนี้ครับ บ่ายนี้ก็น่าจะแห้งครับเดินได้สบายครับแต่ว่า ปัญหาก็คือเรื่องของ ผมว่าฝนมันจะมาอีกฮะไม่ใช่ว่าจะ จะหยุดนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่มาพรุ่งนี้เราเคลียร์ริ่งด้านบนก็ แวบเดียวเนาะเทีย เนี่ยผู้จัดการครับใส่หมวกมาแล้ว เข้ม เข้มเต็มพิกัด <laughs> อะไร <laughs> อยากบวกครับอยากบวก ยิ้มทีเดียวลูกจะ
นี่นอนบุญ นี่บุญแล้ว
ลูกมีความสุข
นี่ได้แล้วนี่เรือหนึ่ง
ตอนเขา
ทีมนายเฮีย
อย่าไปเล่นกล้องกัน เนี่ย คิดถึงพี่ชายครับเมื่อวานก่อนก็มาแล้ววันนี้ให้มาอีกครับคนเรา นี่ฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกคนเล็กครับเนาะ
แม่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 
ลูกคนเล็กครับ คิดถึงพี่ชายครับ เราคิดถึงพี่ปอครับผมเนาะเสี่ยปอครับ เสี่ยปอเห็นคลิปนี้ก็เห็นใจน้องมาครับเนาะ เห็นใจน้องมั้งครับ อ่าก็เอาไปเลี้ยงมั้งครับผมเลี้ยงมาสองเดือนแล้วครับ
สองเดือนยังยังไม่เห็นเลยเลย
ก็เลี้ยงครับเขาเรียกว่าเลี้ยงเขาไม่เรียกว่าจ้างครับ คนเราตอนมาไม่ได้ตกลงราคาก็อย่างนี้แหละครับคือมาด้วยใจครับผมมาง่ายเกิน มาด้วยใจรักพี่ครับบอกว่าไปทำงานช่วยพี่ทำงานก็มาด้วยใจไม่ถามเรื่องของค่าแรงครับ ก็เลยผลสรุปก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยใส่เสื้อมสทนะครับผม เรียนได้กี่เทอมครับ เทอมเดียวครับผมมสทเทอมเดียว วันนี้จบแน่นอนครับกับเจ้าเจดเรซซิ่งหรือเจดมือไวครับเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ให้ดูผลงานของเราครับสวยงามครับนี่ฮะเป็นบ่อที่อลังการงานสร้างมากๆครับบ่อนี้อยู่มาครบสองเดือน น่าจะสองเดือนพอดีฮะบ่อนี้ บวกลบครับพอเราเข้ามาช่วงเดือนมีนาคมครับ แต่พวกเราหยุด ก็ปาไปครึ่งเดือนกว่าแล้วครับเฉพาะแต่วันหยุดครับเรื่องของฝนฟ้าอากาศที่ไม่อำนวยให้พวกเราแล้วก็เรื่องของอยู่ช่วงเทศกาลครับเนาะ วันนี้พวกเราก็ได้มาเยี่ยมทีมงานเราอีกครับหนึ่งครับก็เลยได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับว่าพวกเราอยู่กันยังไง หน้างานเราไปถึงไหนแล้วใกล้จะเสร็จหรือยังบ่อนี้เนาะเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ นี่ฮะโอ้โห วันนี้ข้างล่างจอให้จบครับ จบแล้วเพื่อที่จะเดินขึ้นมา อ่าข้างบนแล้วเอาให้จบครั้งเดียวครับเนาะ จะไม่ลงอีกแล้วครับ วันนี้ต้องจบครับพรุ่งนี้ไม่ลงอีกแล้วครับคือจบแล้วจบเลยเนาะ จบแล้วจบเลยครับพรุ่งนี้ นี่ฮะดึง slope ครับ ความลาดเอียงครับ ฝีมืออยู่แล้วครับผมกับอาจารย์เจตครับผมแล้วก็กับพละกำลังของรถแล้วก็ความคล่องตัวของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ของเรา อ่ะ เมื่อวานเมื่อวานทางเจ้าหน้าที่มาใช่ไหมครับเสี่ย เมื่อวานทางเจ้าหน้าที่ ช่างสำรวจมาดูครับเรื่องของ มาดูให้มาวัดระยะครับก็ถือว่าจบแล้วครับ ชมว่าสวยงามครับชมว่าพวกเราทำได้ ใช้ได้ครับสวยงามนะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆครับที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำงานแล้วก็ พวกเราได้คำชมจากท่านครับ แต่ว่าก็ ล่าช้าไปเรื่องของ อ่า สภาพอากาศครับที่ทำให้เราล่าช้าครับเนาะเนี่ย พรุ่งนี้จบไหมครับเสี่ย ทุกอย่างต้องจบใช่ไหม พรุ่งนี้เราจะได้ย้าย เราจะย้ายตรงนี้ครับพรุ่งนี้ย้ายเต็นท์ย้ายอะไรฮะ พรุ่งนี้เช้าได้ย้ายเต็นท์ก่อนใช่ไหมเสี่ยก็พาทีมงานเอาออกก่อน แค่รื้อแป๊บเดียวรื้อสามคนก็ได้แล้วเคยอยู่วัดไม่ใช่บอ รื้อเต็นท์งานศพตอนมาเมาเหล้านะ นะฮะรื้อเต็นท์เสร็จก็เคลียร์ครับเคลียร์ออกไปด้านนอกครับเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องย้ายออกแล้วครับ ย้ายออกแล้วก็ไปประจำการที่ใหม่ครับนะฮะ ไปตั้งหน่วยตั้งหน่วยที่ใหม่ก็ตั้งทีมใหม่ครับ นี่ฮะพรุ่งนี้ก็ ผมว่าช่วงพรุ่งนี้ไม่น่าจะเกินบ่ายใช่ไหมเสี่ย พรุ่งนี้ไม่น่าจะเกินบ่ายครับถ้าฝนไม่ตกนะครับผม ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะเกินบ่ายน่าจะจบครับ พรุ่งนี้เราจะเอาให้จบครับเนาะ เออนี่ฮะ ไปเล่นโคลนอยู่ด้านล่างครับ แล้วระดับไปดูยังเดินดูยัง เดินไปทำยังนี่ ระดับข้างในนะ ทำเสร็จยัง เสร็จหมดยังแล้ว ฮะ ไม่ระดับข้างล่างนะได้เรียง พูดคนละอย่างไปคนละอย่างครับพูดเรื่องระดับข้างล่างแต่พูดไปทั่วครับเนาะ นะฮะเลอะเลือนครับผมเนาะผู้จัดการผม อ่า ใกล้แล้วครับใกล้เป็นความจริงขึ้นมาแล้ว ทางด้านนู้นก็เจ้าแคทสามหนึ่งสองดีครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ ดึงดินครับปรับหน้าดิน เพื่อที่จะให้สวยงามครับเนาะดึงดินปรับคันดิน คันดินให้สวยงามอ่ะ ช่วยกันไปเอาให้จบครับไม่ให้น่าเกลียดครับเอาให้พอดูได้ครับเอาดูดีดูได้แล้วกันเนาะ นะฮะ นี่ครับแดดออกครับแดดร้อนครับแป๊บเดียวครับ แห้งแน่นอนครับผมเนาะ เนี่ย แป๊บเดียวครับพวกเราอยู่ด้านในแล้วไม่มีสิทธิ์ออกไปครับเสบียงอาหารเลยต้อง ต้องเดินไปเอาด้านนอกครับเมื่อกี้ผมก็จอดรถที่ปากทางครับแล้วเดินเข้ามาเนาะ เพราะว่ามันเดินมันขับรถเข้ามาไม่ได้ครับ ใช้ได้ครับสวยงามใช้ได้ครับ พรุ่งนี้ช่วงเย็นเราได้ย้ายทุกทุกคันแน่นอนนะ ช่วงเย็นได้ย้ายไปทำการที่หนองบัวครับเนาะ หมู่บ้านข้างเคียงตรงนี้นะครับอีกบ่อหนึ่งของพวกเราครับ ก็ฝากผลงานพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ กับ น้องครับ งานของกรมชลประทานครับ เจ็ดหมื่นคิวครับตรงนี้เนาะ ตรงบ่อชอบบ่อนี้เจ็ดหมื่นคิวครับ เนี่ยฮะ รีบๆทำครับกลัวฝนมาอีกน้ำมันจะเต็มบ่อครับ มันจะทำงานไม่ได้ครับนะฮะ วันนี้เราต้องให้เสร็จก่อนที่ฝนจะมาครับ ขึ้นจากบ่อให้ได้ครับก่อนที่ฝนจะมาครับนี่ฮะตอนนี้ลงไปเล่นขี้โคลนครับ ลงไปเล่นด้านล่างครับ นะฮะอีกสักชั่วโมงหนึ่งนี่ จบแล้วครับเดินไปเคลียร์ริ่งด้านนู้นฮะต้องเดินไปเคลียร์ออกให้ครับเคลียร์ดินเข้าไปข้างในครับตรงที่เราขุดไว้ครับเคลียร์เข้ามาเคลียร์เข้าไปก็น้ำก็จะถึงครับต้องได้ระดับหมดแล้วครับนี่ฮะ ก็ถือว่า วันนี้ข้างล่างต้องจบเนาะ ต้องจบ พรุ่งนี้ขอให้ว่าฝนไม่ตก จัดกองนี้ครับนี่ให้จัดกองนี้ จัดการกองนี้ก็จบแล้วครับ เนี่ย พรุ่งนี้ครับจะมีรถประเสริมทัพอีกหนึ่งคันครับเป็นซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้าครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ มาช่วยอีกหนึ่ง พละกำลังครับมาเสริมทัพไปครับเพื่อที่จะให้เร็วขึ้นเพราะว่ามองดูแล้วเรื่องการใช้หกล้อมาดำดินหรือว่าทอยดินออกจากบ่อคงเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นฮะไม่ใช่อย่างที่เราคิดครับเนาะ แต่ก็ถ้าเป็นถ้าดินมันแห้งหน่อยเราก็ต้องใช้รถดำทอยเหมือนกันเนาะ อ่ะนี่ฮะ ข้อดีของการมีน้ำมีโคลนครับ ใช้มาปาดนี่ฮะมันลื่นๆครับจะได้ง่ายครับน่าจะได้ดูสะอาดดูสะอาดดูสวยงามรีดลงไปครับ อ่า เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับหน้างาน บ้านหนองบ้านสะแรครับตำบลหนองกระทิงอำเภอกระสังเอ้ยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับงานของกรมชลประทานครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมเราครับเข้ามาแล้วชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครับกด subscribe ติดตามพวกเราให้ มี sub เยอะๆครับเนาะเนาะมีคนติดตามเยอะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ